สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ช่วงใกล้จะค่ำแล้วแหละ เดี๋ยวมื้อนี้เดินทางไปไห้ ไปหาของอยู่ของกินก่อน แล้วก็ไปฉีดหญ้าเลยมื้อนี้ ไปฉีดหญ้าอยู่สวนมันนะ โอ้มันต้นนี่ก็ยังยังบ่ใหญ่อยู่ จะเป็นอะไรปีนี่ หาเบิ่งกล้วยสุกนำเด้อเก่า เอากล้วยสุกมานำ
นี่
เออมันน่าสิอันนั้นหลายแหละ มื้อก่อนก็เอาเมื่อ
ไปครับ
สบายดี
สบายดีเสียม <laughs> มาหาหน่อไม้
มาหาหยัง หาหน่อไม้มาแกงบ่
แมน
แกงใส่กับจิหลอบ่
โอเค
จักได้หรือบ่จิหลอกะ
หน่อไม้ก็จะได้อยู่บ่
เออไปเดี๋ยวลงไปหาหาหน่อไม้ก่อนมานี่ ไปกับ เดี๋ยวจะหน่อยให้จังสิเลาะฉีดยา แต่ว่าเบิ่งตามมันนี่ ยังบ่ค่อยมีเลยมันยังบ่ขึ้นฮะ จาก ไปเดี๋ยวเลาะลงไป ปีของใดนี่ราคาบ่ดี ราคาตกแห้งลิมัน แต่ปีนี้จักแล้ว เดี๋ยวฟังมึงก่อน โดนเติบแล้วบ่ได้ออกมา <laughs> ฮะ กงมันบ่ เออ บ่มันใหม่นี่ล่ะ นำในน้องสะกะ ปล่อยปลากับบ่หลายเด้ นำมันคังบ่หลายปล่อยปลาซองทุงซองอันนั้นนึง เดี๋ยวลองเบิ่งลองปล่อยเบิ่งว่ามันสิอันน่ะหรือบ่แต่ถ้าเฮาขุดลงเลิกซ้ำกับห้วยทางล่างน่ะมันจะเป็นสายห้วย โอ้ได้เรื่องเลย ในนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าก่อนช่วงหน้าแล้งก่อนทุกคน จังขุดลงอีกนะ ปล่อยปลาโอ้คัก พูพูไปพูละ อ่ะ นี่ก็เดี๋ยวเฮามา เอาผ้า เอาผ้าเอาเสียมแล้วก็เดี๋ยวลงไป หาหน่อไม้ก่อนทุกคนมื้อนี้ มาหาแนวกินแลง <laughs> ก็สิเป็นหน่อไม้อะไรทุกคน เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งกล้วยนำ กล้วยนี่หลายเด้อตะกี้นี่เป็นสวนกล้วยเลย นี่ รถเขาดุดถิ่มเลยนะแต่ว่า มันยังเกิดเกิดลายอยู่ ยังทันได้สุก เมื่อก่อนเฮาเมื่อ สองสามเครือ เดี๋ยวเลาะลงไปเบิ่งส่วนหลุม แถวหลุมนั่นก็รถเขากวาดลงไปมันก็เกิดแถวนั้นเลย โอ้ เป็นปีกล้วยเลย กินกับอันนั้นเด้กินกับลาบกับอันนั้นเด้ กับป่นปลา นี่วะ ป้ามีแต่หอยเขาขุด <laughs> หน่อไม้แก
น่าโดนนั่นเลย
มีแต่หอยเขาสะหา
เอานั่งเอาดิ
เขาหามันแล้ว
มันผ่าน
หักกันหลดไปเลย หักเลย โอ้ยเขาหักกันเลยแม่นบ่ยังเนาะ เออยังยังหักเอา เออ มา
อันนี้เอาไม่ได้อยู่กลางกลาง
เดี๋ยว
โอ้ มันหกสุด มันขาดต่อไม้มันเอาไม่ได้อันนี้มันปล่อยรถ มันขาดต่อไม้
ได้จังค่าเด้นะ
อืมร้อนมัน
เด้นอนก็มอง
ไม้ดำ
ฮะ ฮะ โธ่เบิ่ง ห้อยเข้าห้านี้ จนกอมันจะกลน <laughs> นี่ เออมามาใส่เด้อ
แง่เจ๊ทำไม เก็บ ทานเก็บเสร็จดี
เด้นะ แป๊บเดียวก็ได้เลยเด้ จิรอเขาขุดได้อยู่บ่ ช่วงนี้
ได้
เออ
เป็นปีเอ้ย
เป็นปีกเลย ได้จิรอใส่เนาะ ป้านอนนี่งามเลย อืม อ่ะเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกก่อน
เธอเล่าเนี่ยเอาเอาได้
แล้วก็ อยู่ไส
อยู่ให้เอาค่ะเนาะ
จังหวะไปเบิ่งดู เดี๋ยวนี้สิเลาะมึงกล้วยก่อน เดี๋ยวคันน่ะสิตัดเอากล้วยมานำเลย
ไปดิจ้ะไม่ถอด
เออ ไป
ไปนี่ไปนี่ไปเลยไปเลย
พูไปพูเลย เดี๋ยวเราไปเลาะมึงกล้วยก่อนทุกคน บ่ฮู้ว่า หมดหรือยังนะ เมื่อก่อนนะเราเอาในนี้นี่ มันสองสามเครือแล้วก็มันคุมันสุกแล้วแหละสุกคาอันนั้นเลยสุกคากก บ่ค่อยได้ออกมา เฮิงๆลงมาแต่ป่าแล้วก็จังปลอมาเทื่อนึง โอ้มันทันได้อันนั้น แต่ว่าปีมันนี่เอาไปกินได้แล้วนี่สำนี้ เพราะว่ามันบ่ออกแล้วตัวนี้มัน ส่วนหลายเลยบ่ค่อยได้บ่ค่อยมีไผกินนั่น อยู่บ้านเฮานี่ แต่ถ้าช่วงมีงานมีหยังนะช่วงมีงานดอกงานดองหรือว่า งานนั่นนะเขาเอาไปเฮ็ด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะนะเขาก็มาเอาอยู่ ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นนะ มันนี่ก็โตเกิดโตบ่เกิด อย่ามัน บ่เป็นตาได้ปีนี้ ตัวนี้เวลา อันนั้นแล้วเราตัดกกมันนะ มันเป็นเตี้ยแท้เด้ แต่บ่งามแต่ว่า มันก็เป็น เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน มือก่อนนะมาเฮาบ่ได้เลาะขึ้นมาซน มาเฮามาเอากล้วยอยู่หลุมนั่น โอ้บ่เป็นแล้ว มันทันสุกนะ อยู่นี่นะก็มีอันนั้นได้ ยอดคนแค้นคือกันได้บ่ต้องขึ้นป่านี่ เอามาปลูก ปลูกไปตามไร่ แต่มันก็เป็นดีนะมันติดดีส่วนในแห่งไร นี่ยอดคอนแคน มีแต่ใหญ่ๆเลย เป็นป่ามันเลยนะแถวนี้ เดี๋ยวเลาะลงไปเบิ่งอันนะส่วนนะ เบิ่งหน่อไม้ส่วนนะก็ ไปได้มีป่ะ โอ้ส่วนนะป่าหน่อไม้ หึ พี่เลิศนะ เออ
เอาไปไหนกินกล้วยนะ
จะได้บ่ เอาไปเห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้กินกับมันนี่
กินกับตำเมียง
มีงามเนาะมันเนาะ
เออ บ่งามปีนี้ฮะ
เออให้บ่แห้วนะฮอดที่ผิวเลย
เอาไหมนะ
เอออันเด่น
กว้างเลยให้มัน
ฝั่งตรงข้าม
ก็เอาเนี่ยนะเนี่ย
โอ้ยมันทันได้สุด พูนไปเอาอยู่พูนเดี๋ยวไปได้จังเอา
นี่จ้ะ
อยู่พูนเด้บักลายหนึ่งตัวมันสุดนะอันนี้มันกำลังเป็นเนี่ย ตัวมันสุดมันหย่อนอยู่เด้มันบ่เกิดล่ะ
มานี่ยังน้อย
ไม่ใช่
นี่ นี่จ้ะ
เออสุดแล้วเนี่ยฮะ
อันนี้
ตั้งบ่งามมาเลย
เดี๋ยวพอได้มันถือเด้อ เดิน เดี๋ยวห้า
พี่หาเบิ่งแถวนี่หน่อไม้ แต่แถวผู้นี้ ยังบ่ค่อยออกลายเลย แต่ว่าแถวบ้านเฮานี่ออกแล้ว ออกออกลายกับคนหาลายอยู่
อ๋อสิทุกคนคุด
มีแต่ห้อยคนมาขุด
ขอน้ำไม่ตาย ขอน้ำไม่ตาย นี่ กระโล ส่งหูนะ
เบิ่งห้อยเขาขุดเลย หายกว่าอันหมูดุด <laughs> หายกว่าหมูป่าดุด
เจอไหมตา
ยืมพวก
เอาก็
มันกำลังขึ้นตัวนี้ โอ้งามมาเลย
มาบง
นี่
แกงเดือไปเลย
แกงบ่ แกงใส่จิรอบ่ จิรอท่านได้ขุด <laughs> จิรอท่านได้ขุดนะแกงใส่จิรอบ่
จับอ่อน
น่ะจะนี่ก็แม่นบ่ปะ
มันออกน้ำบ่ทันนะหน่อใหม่นะ
แม่นบ่
ว้ายอันนี้กินพระน้ำมันจนแม่ง
โทษมันบ่เนี่ย โทษมันได้ โทษมัน
มันเกิดน้ำบ่ทันครับ
โทษมันได้สองมัน โทษมัน
ห้อยห้อยคนขุดนะซ้ำกับหมูดุดล่ะ
แม่นบ่
นะพอแกงแล้วบ่
หืม
พอบ่
พอแล้วสนิท
พอแกงแล้วเนาะ
แกงลายกันมีแซ่บ <laughs> ยังไงเลย นี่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 นะหายหาย
หน่อบ่งามว่ะ
อันนี้นะงาม
เออ
ไป
มีแต่คนเขาอันนั้นหมดแหล้วเนาะ
อืม
คนเขาหาลายเนาะ
คนเขาหามา
เอา เดี๋ยวเดินทางกลับบัดนี้เอามาเอาหน่อใหม่นี่แหละทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปสีดตัวนี้อีกได้นี่ แล้วสีดอยู่สวนอยู่นอกสวนอยู่แคมทางนะ อันนี้มันเป็นสวนอยู่ใน แต่ว่าตัวนี้ฮะมันบ่มีหญ้าตัวนี้ฮะแต่อยู่นอกนะมี แล้วเอาไปสีดเอาตัวน่ะสีดยาเอา <laughs> ยังตาดีแท้ เอามาเว้นยังบ่เห็น พอก่าวมาแล้วเห็นทางเพิ่งแล้วทางบักใหญ่หนึ่งทุกคน โอ้
มันจะดูเออนี่
โอ้ฟ้าไปนี้เลย อยู่ในกกอันนี้เฮาเลยเด้อ อันนี้อยู่แคมทางนะ โอ้ห้างใหญ่อยู่เนาะ ป้ามันอย่ามันเดี๋ยวไปแล้วจังนะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาฉีดหญ้าอยู่สวนนี่แหละทุกคน หญ้าลายเลย อันนี้เขากะเอาเลยนะกะปริมาณเอาเลยปกตินะเอาอันนี้พองก็ได้ แต่ว่าเขาเคยใส่ลายเถื่อเลย แต่ว่าเอาอันนั้นเอาเลย พอ
อีกแล้ว
ฮะ
ไม่ปิดบ่
ปิดปิด กินนะ มากระแต มาแล้ว
แต่เอา
เดี๋ยวจะหน่อยจะหน่อยเอามาเอาหังเพิงก่อน
มันไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาสุด อันนั้นมาเอาเลย หน่อไม้ที่ห้ามาในต้มมาได้
กลายเป็นต้ม
กลายเป็นต้มบัดนี้ ไม่ใช่ว่าสิแกง
<laughs> จิลอกับแจ่วอ่ะ
จิรอ อืม แจ่วจิรอกินกับหน่อไม้ต้มเนาะ
อืม
โอ้คักอยู่ได้
นะน้ำไม้ต้มกับข้าวกิน
โอ้ทั้งนี้ฮึบละ เรื่องมันสุกหน่อเดียวนี่บ่เอ้ย ฮะ สุกหน่อเดียวนี่
บ้านแล้ว
บาดาว
ก้าวหน้าอีกมาก
ตัวนี้มันอันนั้นเลย
ไม่ใช่
โอ้ย ของกินแรงมันนี่
จงไว้แล้วก็
ฮะ
หน่อไม้จงไว้เฮ้ย
อ๋อโถ
สบายดีด้วย
สบายดีดูเป็นอยู่บ่สบายดี กินอิหยังเลย แซ่บบ่
อาจัง
แซ่บบ่
มาเบ้
มามากินข้าว
น้องเสือทำไม
ข้าวแรงเฮามื้อนี้
น้องเสือ
แจ่วอะนะบ่
เอาเยอะ มือป้า
อืมแจ่วจีหลอ
เช้าน้ำชิ้น
มาละกินข้าวนำกัน หน่อไม้ต้ม
เอ้านี่แค่นี้นี่ มีจุดนี่เยอะ ขม
อืมอืม น่าได้แซ่บบ่
พอไปเอาขึ้นเองเนาะ มันกินเลย
แซ่บบ่กะ
ขม
ขม
หน่อไม้มีจืดป่ะ
หน่อไม้ยังบ่จืดบ่คัก
โอ้มันนี่หวาน นี่ขม
อันนี้ก็เชื่อว่าอันนี้มันก็คมนั่นนะยัง
อันไหนใส่ไว้นะ จิหลอนะอืม ป่นจิหลอใส่ไว้บ่ แม่นบ่
เช้านี่บอกอ่ะ
อ่า
อืม
มันมัน
เปื่อยเปื่อยใส่ข้ามันน่ะ
กินนะก็เลย
มันก็ได้อาบน้ำอีก
อืม
อ่ะมันงำ
ไอ้มันอาบน้ำ เอาลงชามก็ไปนะ
กัด กัดตุยรถ กัดดู อืม
ยังบัง
อ่า
แซ่บบ่
อีรอเด้อน้องขึ้นมือนะ